สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูรังของแมลงชนิดหนึ่งนะคะ อืม มันเป็นแมลงชนิดหนึ่งค่ะ ทางภาคอีสาน แต่ว่าแต่ละจังหวัด มันจะเรียกไม่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ มันจะมีอยู่หลายที่นะคะ เนี่ยค่ะเจอแล้ว ปกติแล้วค่ะ ในป่าก็มี ตามท้องไร่ท้องนาก็มีค่ะ ในสวนก็มี แต่ว่าอันนี้คืออยู่หลังบ้านเลยค่ะ นี่คืออยู่หลังบ้านเลย เนี่ยค่ะ ฝนตก พอฝนตกนะคะ มันก็จะเห็น เห็นรังมันชัดมั่งไม่ชัดมั่ง เนี่ยค่ะ แถวนี้จะเยอะมาก อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่ารังของมันก็คือ มันจะดันดินขึ้นมาไว้ข้างบนเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้ก็รังเขานะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่ก็รังเขา เนี่ย หลายที่ หลายที่เนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ แต่ละช่วงฤดูกาลของแต่ละที่อะ มันก็จะมีไม่เหมือนกัน เนี่ย บางคนก็จะถามว่า อ้าว ช่วงนี้ เดือน เดือนนี้เดือนอะไร เดือนกันยา มีแล้วเหรอ มีแล้วค่ะ ตัวใหญ่แล้วด้วย แล้วก็มีปีกแล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะขุดให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะขุดให้ดูค่ะก่อนอื่นก็ก่อนอื่นก็ต้องหาก่อนนะคะ ว่ารูมันอยู่ทางไหน รูมันไปทางไหน อันนี้ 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 รูเขามาด้านนี้ค่ะเนี่ย รูเขามาด้านนี้แล้วก็ขุด ต้องระวังนะคะ ระวังต้องดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรูมันหาย รูมันหายก็จะเสียเวลาแต่เนี่ย มันมีหลายรังอยู่ใกล้กัน มันทำรูหลายตัวอยู่ใกล้กันเนี่ย มันก็จะมีหลายรู เราก็ขุดไว้ ขุดไว้ก่อน ขุดไว้ก่อน เนี่ย ในรูเขามีเม็ดมะขาม ขนเม็ดมะขามลงมากินด้วย เนี่ย อันนี้เป็นสวน นี่เป็นที่อยู่หลัง อยู่หลังบ้านค่ะเนี่ย อยู่หลังบ้าน นี่ต้นมะนาว เดี๋ยวต้องดูก่อน ดูก่อนว่าเราจะเจอไหม หรือว่ารูมันจะหายไปนั่น พูดอยู่เมื่อกี้หารูไม่เจอละ หารูไม่เจอละ อยู่ไหนเนาะนี่ ไม่ใช่คนชำนาญการนะนะคะ ไม่ใช่ผู้ชำนาญการ เราก็เลย มาลุ้นกันค่ะว่าเราจะหาเจอไหม ถ้ารูนี้ไม่เจอก็คงต้องดูรูอื่นแหละ ไม่เก่งซะด้วยเนี่ย ปกติที่เขา ที่เขาขุดขายกันนะคะ เขาจะเก่งมากเลยนะ นี่แหละคนที่เขาขุดขายกันอะเขาจะขุดได้วันหนึ่งเยอะๆหลายๆตัวเลยแล้วก็ เอ่อ อยู่แถวอีสานอะ พูดแถวอีสานไม่ได้เนาะ ต้องบอกว่า อยู่สกลนครน่ะอยู่แถวบ้านน่ะ เขาขายกันตัวละสองบาทเลยนะ ตัวละสองบาทเลย มันจะ มันมัน อร่อยดี แต่ว่าอยู่ทางเนี้ย ทางเนี้ยทางอุทัยธานีเนี่ย ได้ยินว่า เขาขายกันตั้ง ตัวละ สามบาทเลยนะคะเนี่ยตัวนึงอะ สามบาทเลยนะ นี่ สรุปแล้วเราก็ หารูมันไม่เจอค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่อันนี้คือลาม ลามมาอีกอีกรังหนึ่งละ มันหายไปไหนละ <laughs> มันหายไปไหนละทุกคนอุตส่าห์จะขุด อุตส่าห์จะขุดโชว์ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวนะคะ ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเป้าหมายก่อน เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป้าหมายของเราก่อน เราหาไม่เจอแล้วรูนี้ รูนี้แล้วกันเอารูนี้เลยแล้วกันรูใหม่ อุตส่าห์จะโชว์ซะหน่อยเอารูใหม่ <laughs> เอารูใหม่ มีเยอะมีเยอะ มันต้องเจอสักตัวละอุตส่าห์จะขุดโชว์ สิเห็นกันอยู่บ่น้อค่ะพี่น้องเอ้ยสิเห็นอยู่บ่นี่ ถือซะว่า มา พรวนดินต้นไม้แล้วกันนะคะ พรวนดินต้นไม้ เพิ่งท่าเพิ่นเนี่ยเพิ่งท่าคุดเพิ่นเนี่ย มืออาชีพมากเลย เห็นแตะเม็ดมะขาม เบิ่งเด้อค่ะ สิยาวไปฮอดใส่น้อนี่ ไข่แต่ดินอ่อน ดีหน่อยนะคะที่ฝนมันตก ดินมันก็เลยไม่แน่น แต่บางที่ดินแน่นหรือ บางที่ที่มันไป ทำรังอยู่อ่ะ เอ่อตามป่าตามเขาอย่างเงี้ย รากไม้ก็จะเยอะ ถ้าตรงไหนที่รากไม้เยอะอะก็จะไม่เจอตัวมันหรอกค่ะแต่เนี่ย รากไม้เราก็ไม่เยอะ แต่เราจะเจอตัวมันไหม มาดูกันค่ะเมื่อวานนี้ลูกชายก็ขุดนะ ลูกชายขุดมันขุดแป๊บเดียวมันก็ได้ตั้งหลายตัว เราจะสู้ลูกเราไม่ได้ก็ไม่รู้ หาก่อนนะคะใจเย็นๆนะคะ จะได้โชว์ไหมเนาะสักตัวเนาะ มีความหวังกันค่ะ มีความหวังกันค่ะ จะเห็นตัวมันนะคะ มีใครเคยเห็นไหม ต้องมีคนเคยเห็นแล้วก็ ต้องมีคนที่ไม่เคยเห็นค่ะ เนี่ย เนี่ย เจอหรือเปล่า มาลุ้นกันค่ะ ใกล้ละ เสียงอะไร ตกใจหมดนึกว่าเสียงอะไร สรุปว่า ไม่เจอค่ะ ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ เดี๋ยวดูรังใหม่เดี๋ยวดูรังใหม่ค่ะดูรังใหม่ เปลี่ยนมุมก่อนเปลี่ยนมุมก่อน มันต้องเจอมั่งเลยนะ เดี๋ยวหามุมก่อนเดี๋ยวขุดให้ดู หามุมก่อนนะคะโอ้โอ้ ได้มุมใหม่นะคะ ได้มุมใหม่ <laughs> ได้มุมใหม่ ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าลังหก จะเจอสักตัวไหมคะเนี่ย อยากจะให้ดูสักหน่อย เดี๋ยวดูก่อนนะคะนี่มันขึ้นมาแล้วรูมัน ฮึบ ฮึบ อยู่ทางไหนอยู่ทางนี้ค่ะ ตามมาค่ะตามมาดู เดี๋ยวดูก่อนนะคะจะเจอหรือเปล่า จะเจอไหมเนาะ เหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> อู้ ในนี้มีตัวนี่ด้วยค่ะ มีหนอนด้วยอ่ะ มีหนอนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย หนอนอะไรก็ไม่รู้ มีหนอนนี่ด้วยค่ะเนี่ย ยื้อยื้อ อ๋อนี่ไงคะ นี่ไง นี่ไงตัวอย่างของ ขุดลงไปแล้วเจอรากไม้ เดี๋ยวเราก็จะตามไปขุดค่ะ อ่ะ รูนี้ก็ไม่ได้อีกแล้ว สรุป จะเจอไหม จะได้เห็นกันหรือเปล่า ไม่เห็นค่ะเอาใหม่เอาอันนี้ใหม่ <laughs> หลายแล้วนะเนี่ยหลายรูแล้วเนี่ย หลายครั้งและหลายรังแล้วยังไม่เจอเลย โอ้ยเนาะขุดไปหลายขวยแล้วอยู่ใส่เด้ ฮึบฮึบ มะนาวนะคะนี่ อันนี้คือต้นมะนาวหลังบ้าน ดีหน่อยที่ดินมันไม่แข็ง ถ้าดินแข็งล่ะจะทำยังไง ดินแข็งก็เหนื่อยกว่านี้ค่ะเนี่ย เจอไหมเนาะ ท่านผู้ชมจะได้เห็นอยู่บ่นี่ อย่าเพิ่งเลิกดูนะคะรอก่อนนะ รอหน่อยนะจะเอาให้ดูให้ได้เลย มันต้องได้ตัว เนี่ย เนี่ย ขนาดหนามปากเราเรายังไม่กลัวเลยเนี่ย ฮึบ มันต้องเจอสักตัว เจอแล้วเจอแล้วค่ะเจอแล้ว โอ้ย โอ้ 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 นี่ค่ะ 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 เจอแล้ว โอ้ย ยังเหนื่อยเลย เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นหรือเปล่า ไอตัวนี้แหละค่ะ ไอตัวนี้แหละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ค่ะ นี่เลย โอ้โห เล่นเอาเหนื่อยเหนื่อยเลย เนี่ย ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เลย เนี่ย ตัวนี้เลยค่ะ โอ้ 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 โอ้เจ็บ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  อ้ายเจ็บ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  โอ้เนาะ อ้าย อ้าย เจ็บมากเลย